ต้องบอกว่านอกจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับ Black Panther แล้วก็ Wakanda นะครับ ตัวละครที่มีการแจ้งเกิดตัวใหม่ลูกชายทีชาล่าซูริเป็น Black Panther โอโกเย่จะเด่นขนาดไหนแองเจล่าแบสเซตจะเป็นยังไงอะไรก็ตามนะครับ แต่หนึ่งในตัวละครที่โดดเด่นมากๆใน Wakanda Forever ก็คือตัวละครของติโนชฮัวตานะครับ ที่รับบทเป็น Namor the Submariner นะครับ หรือคูคูคาวคูคูคาว พอไอ้คูคูคาวหรือว่าเนมอเนมอเนี่ยมันเด่นมากๆใน Black Panther เนี่ย คนก็แหมอยากรู้แหละครับว่าอนาคตของตัวละครตัวนี้จะไปต่ออย่างไรกับ Marvel Cinematic Universe คือไปต่อไหมได้ไปต่อแน่ ๆ อยู่แล้ว อันเนี้ยไม่ต้องห่วง ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงก็ถูกใช้งานต่อ แต่ใช้งานรูปแบบไหนอันนี้ยังไม่แน่ใจ แต่อันหนึ่งที่ไม่มีทางเกิดขึ้น แล้วทางโปรดิวเซอร์นะครับ ล่าสุดทางโปรดิวเซอร์คุณเนทมัวโปรดิวเซอร์ของ Black Panther Wakanda Forever ก็เป็นคนออกมาพูดเองครับว่า อันนี้น่าจะยาก อะไรน่าจะยาก หนังเดี่ยวของ Namor the Submariner แทบจะปิดประตูฮะ เพราะว่าอะไรไม่ได้เป็นเพราะว่าตัวละครตัวนี้ไม่โดดเด่นและถูกวางเอาไว้ให้เป็นตัวร้าย หรือว่าไม่มีเรื่องจะเล่าต่ออะไรแบบนั้นนะครับ แต่ถ้าเราย้อนกลับไปดูเรื่องสิทธิ์ในการรีเมคตัวละครมาเวลให้เป็นภาพยนตร์เนี่ย เมื่อก่อนฝั่ง X-Men Fantastic Four Deadpool อยู่กับ Fox ซึ่งวันนี้ย้ายมาอยู่กับ Disney ละ Marvel ซื้อกลับมาละ เซต Spider-Man มี Spider-Man Vulture Doctor Octopus และอื่นๆอีกมากมาย อันนั้นอยู่กับ Sony ซึ่งก็มีการเซ็นเพื่อยืมกันมาใช้งานให้เราเอาทอมฮอลแลนด์เล่นใน Marvel Cinematic Universe เช่นเดียวกันครับ Namor the Submariner The Incredible Hulk อยู่กับ Universal Picture เราถึงไม่เห็นหนัง Incredible Hulk สักทีครับ เพราะมันเป็นการยืมตัว แล้วก็สัญญาบางอย่างมันก็ไม่ลงตัวนะครับ เขาก็ไปเลี่ยงไปปั้นตัวที่เขาเป็นของเขาเองก่อนดีกว่า ดังนั้นพี่คูคูคาวของเราเนี่ยครับ ก็ไม่มีปัญหานะถ้าจะอยู่ต่อไป แต่อยู่แบบจะได้เป็นหนังเดี่ยว มีซีรีส์ของตัวเองอะไรแบบนั้น เน็ตมัวยังบอกว่ายังค่อนข้างยากครับ เจ้าตัวให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าเนมอร์เนี่ยเป็นตัวละครที่เป็นลิขสิทธิ์ของ Universal Picture ที่ เอ็ม ซี ยู เนี่ยเจรจามาเพื่อใช้งานในหนังเรื่อง Black Panther Wakanda Forever สามารถใช้ทำงานในงานสื่อการตลาดอะไรได้ทุกอย่างครับ แต่อันหนึ่งที่เป็นเงื่อนไขชัดเจนก็คือ Marvel ไม่สามารถทำหนังเดี่ยวของตัวละครตัวนี้ออกมาได้ครับ สรุปชัดๆก็คือเรายืม Namor The Submariner มาจาก Universal Pictures ครับ ซึ่งอย่างซึ่งเป็นกรณีเดียวกันกับ The Incredible Hulk ที่เปิดตัวมาพร้อมๆกับ Iron Man ครับ ปี สองพันแปด จนป่านนี้ Bruce Banner ยังไม่มีหนังเดี่ยวของตัวเองเลยครับ Marvel ทำต้องเลี่ยงไปทำ She-Hulk อย่างเงี้ย นะครับ ดังนั้นก็ใครเป็นแฟนของคูคูคาวก็ แต่ถ้าแกใช้คูคูคาวจะเป็นไรไหม ก็ได้ไหม <laughs> เออ มันเหมือนกับตอน Quicksilver อะ Marvel ก็ไม่ใช้ตอนนั้น ตอนนั้นเขายังไม่ได้ Quicksilver มาเนาะ เพราะว่ายังเจรจาซื้อ Fox ไม่เสร็จ แต่ว่าใน Avenger Age of Ultron เนี่ยเขาก็อยากจะเล่าเรื่องราวของ Scarlet Witch กับ Quicksilver แล้ว สองคนเป็นพี่น้องกัน ก็เลยมีการใส่ตัวละคร Quicksilver กับ Scarlet Witch ลงไปตอนท้ายๆ end credit ของหนัง เรื่องอะไรสักอันนะผมจำไม่ได้ละ แล้วเราก็เห็นว่ามันเป็น Quicksilver อะแต่พอไปอยู่ในหนังเนี่ยเขาก็เปลี่ยนใช้ชื่อจริง ก็เป็นวันด้าแม็กซิมอฟกับ เพโทรแม็กซิมอฟเลยสักอย่างเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่ะ นี่เป็นเรื่องของธุรกิจนะครับ แต่ มันก็เหมือนกับทุกข่าวเวลาเควินเฟกีให้สัมภาษณ์นะครับ ไอ้เรื่องที่หลายอย่างจะดูเป็นไปไม่ได้ในยุคนี้ มันก็เป็นไปได้ครับ ถ้าการเจรจาทางด้านธุรกิจมันลงตัวนะครับ แต่ว่า เอามาเวลจะอยากทำหนังของ Namor เหรอ คือถ้าสองตัวเนี่ย Namor กับฮอคเนี่ย ผมว่าถ้าเขาเลือกได้เขาคงทำฮอคก่อนมั้งครับฮอคอย่างน้อยมันก็ดูเป็นฝั่งพระเอกแหละ ไอ้คูคูคาวนี่ยังไม่เป็นนะฮะ โอ้โหเลวมากเลย เอาน้ำไปท่วมวากันดา แล้วมาทำหน้าจ่อยๆ ผมว่าโคตรเครียดเลย เพราะผมชอบตัวละครตัวนี้ แต่สิ่งที่พี่ทำใน Wakanda Forever อ่ะ มันก็เกินเลยมากเลย แล้วพี่ก็ไม่โฟกัสเลยอ่ะ พี่ก็แบบว่าอยากได้ตัวน้องริลลี่วิลเลียม แต่หลังๆพี่ก็ดูไม่สนใจริลลี่วิลเลียม แล้วก็เอาแต่จะไปโจมตีวากันดา แล้วก็แล้วก็มือหนักเกินไปนะครับ โครมอ่ะทำให้ควีนเป็นอย่างนั้นน่ะ แล้วพี่ก็มาทำหน้าจ่อยแต่ปากดีจะเจอกันจะจะจะเจอกันใหม่แล้วกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไม่ work ว่ะพี่ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ ผมว่าอย่าเพิ่งมีหนังเดี่ยวเลยดีกว่านะครับอ้าวนั่นคือเรื่องของ Namor the Submariner นะครับ เราไปต่อที่อีกหนึ่งตัวละครซึ่งเป็นตัวละครใหม่และเป็นตัวร้ายตัวใหม่ของ เอ็ม ซี ยู นะครับ ตัวร้ายที่เขาวางเอาไว้ว่า น่าจะ น่าจะเป็นเหมือนกับธานอสของ saga ใหม่นี้ครับ saga ของธานอสเนี่ยเขาเรียกว่า Infinity Saga ตอนนี้ กำลังจะเริ่มต้น Multiverse Saga ซึ่ง Multiverse Saga เนี่ยเขาก็มองกันว่า มันจะเริ่มที่ Ant-Man and the Wasp Quantumania ครับ แล้วก็จะมีการเปิดตัว Kang the Conqueror อย่างเป็นทางการ ตัวละครของโจนาธานเมเจอร์ตัวนี้นะครับ เคยเปิดตัวมาแล้วในซีรีส์โลกิ แต่ตอนนั้นไม่ใช่ Kang the Conqueror ครับ เขาเปิดตัวมาเป็น He Who Remain ยังไม่ได้กลายเป็น Kang the Conqueror คราวนี้นะครับผู้กำกับ Ant-Man and the Wasp Quantumania นะครับ Peyton Reed แกออกมาให้สัมภาษณ์ครับ เรื่องราวของตัวละคร Kang the Conqueror ว่ามีความแตกต่างจาก He Who Remains ยังไง Peyton Reed บอกว่า Kang the Conqueror ในหนังของพวกเราคือตัวละครที่แตกต่างออกไปจากตัวร้ายอื่นๆมากๆ เพราะว่าอะไร เพราะตัวละครตัวนี้เนี่ยเขาเป็นคนมีอำนาจเหนือเวลาครับ แล้วก็เป็นนักรบแล้วก็จอมวางแผนที่ร้ายกาจมากๆ นี่เป็นการส่งสัญญาณบอกครับว่าซวยแล้วล่ะ Avengers คือถ้าตามเงื่อนไขเท่าที่ Kang the Conqueror อธิบายเอาไว้ในโลกินะครับ ว่ามันทำอะไรได้บ้าง ว่ามันมัน มันดูซับซ้อนและหลากหลายมากๆเนี่ย เห็นทีจะต่อกรด้วยได้ยากนะครับต้องรอดูครับว่าเขาจะใช้งานตัวละครตัวนี้ออกมาแบบไหนครับ แต่ที่แน่ๆ มันต้องไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับไปต่อครับ ยังมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับจักรวาลยอดมนุษย์ครับ แต่คราวนี้เป็นเรื่องราวของ Spider-Man Into the Spider-Verse ความจริงข่าวลือเรื่อง Spider-Man Into the Spider-Verse เนี่ยมันมันลือเรื่องนี้บ่อยมากนะครับ ตั้งแต่หนัง Spider-Man Into the Spider-Verse เข้าฉายอะว่ามันมีความเป็นไปได้ว่ามันจะเกิดสิ่งนี้ขึ้น ย้อนกลับไปแบบนี้ก่อน ถ้าใครจำได้ประมาณ สี่ ปีที่แล้ว Spider-Man Into the Spider-Verse เป็นหนังที่เล่าเรื่องของ Spider-Man หลายๆคนที่มาจากจักรวาลที่แตกต่างกัน มี Spider-Noir มี Spider-Gwen มี Spider-Pig มีอีกสารพัดมีเป็นหุ่นยนต์จากญี่ปุ่นอะไรแบบเนี้ย ซึ่งทำออกมาเจ๋งมากครับ แล้วก็สนุกมากๆ ตอนนั้นเนี่ยมีการคาดเดากันเอาไว้ครับว่า เอ๊ะ ถ้า Spider-Verse ทำแบบนี้เนี่ย เท่ากับว่าเป็นการเปิดกว้างนะ ว่าจักรวาล Spider-Man เนี่ยมันกว้างขวางมากมาย แล้วมีความเป็นไปได้ต่างๆ เกิดขึ้นเต็มไปหมด ดังนั้นมันจะไม่ผิดนะ ถ้ามันต่อท่อเล็กๆแล้วใน Spider-Verse เนี่ย จะมีตัวละคร Spider-Man Peter Parker ของ Tom Holland ปรากฏตัวออกมาเพื่อสร้างความกระชุ่มกระชวยให้กับแฟนๆ ดูแล้วตื่นเต้นดี แต่ตอน Spider-Man Into the Spider-Verse เนี่ยมันก็ไม่เกิดสิ่งนี้ขึ้นนะครับ เพราะว่าเขา เขา concentrate เขาจดจดจ้องจ้องจดจ้องกับการเล่าเรื่องของตัวเองอยู่ ซึ่งก็ไม่ผิดอะไร ไอ้ Spider-Man Into the Spider-Verse นี่แหละ ความจริงแล้วเป็นตัวที่ เริ่มต้นทำให้ Marvel หมดหวังในการ ฮุบเอา Spider-Man มาเป็นของตัวเอง เพราะว่า Sony เนี่ยหลังจากทำไม่สำเร็จสักทีเนี่ย Spider-Man ก็ทำที่ไอ้ที่ที่ที่แอนดรูการ์ฟิลด์เล่นแล้วมันไม่ค่อยสำเร็จเนาะไอตอน โทบี้แม็กไกวร์เล่นเนี่ยมันสำเร็จดีทำออกมาได้สามภาคแอนดรูการ์ฟิลด์เล่นกับไม่ค่อย work Amazing Spider-Man Sony ก็เหมือนจะไม่ทำต่อนะครับ แล้วก็ส่งต่อให้ Marvel ทำ Marvel ทำ work มากทอมฮอลแลนด์เล่นแล้วก็โอ้โห blend เข้าไปอยู่ในจักรวาล Marvel ได้อย่างสวยงามครับ Sony จังหวะเดียวกันนั้น Sony ก็ทำไอ้นี่ออกมานี่แหละครับ ทำให้ Marvel รู้สึกว่า โอ้โห โอ้เขาบรรเจิดขนาดนี้แล้วหนังมัน work ขนาดนี้เนี่ย ก็ปิดประตูเลยครับโซนี่ยังไงก็เอา Spider-Man คือแล้วยังมีหนังเชิดไอ Venom Morbius อะไรมาสอดแทรกอีกนะ ถึงอันนั้นจะไม่ค่อยสนุกก็ตามนะ แต่ว่าทางด้านการตลาดเนี่ยมันทำงานดีมากครับ เราต้องบอกว่าล่าสุดนะครับคริสโตเฟอร์มิลเลอร์นะครับ คุณผู้กำกับจาก Spider-Man Into the Spider-Verse นะครับ ออกมาตอบคำถามเรื่องความเป็นไปได้ที่จะมีทอมฮอลแลนด์มาปรากฏหน้าใน Spider-Man Into the Spider-Verse ภาคใหม่ที่กำลังทำกันอยู่ อันเนี้ยตอบเหมือนผู้กำกับหนังที่เป็นหนังจักรวาลทุกคนครับ นั่นก็คือคำตอบที่ว่า let's say everything is possible in the multiverse เดี๋ยวผมจะไปทำเป็นเสื้อยืดเลยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้ใน multiverse เนี่ย <laughs> เพราะว่าทุกคนตอบด้วยคำถามตอบคำถามนี้ด้วยคำตอบนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ Doctor Strange Spider-Man เอ่อ No Way Home Marvel ปัจจุบันที่เป็น Multiverse Saga ก็ตอบด้วยคำตอบนี้ครับแต่ถามผมแล้วเนี่ย ผมว่าไม่ แต่ไอ้พวกโทวีแม็กควายแอนดรูกาฟิลเนี่ย มีโอกาสไหม ผมว่ามี แต่เขาอยากจะทำเรื่องไอ้ไมล์โมราเลสอะไรพวกนั้นให้ firm ๆก่อนนะครับ ดังนั้นรอดูต่อไปก็แล้วกันนะครับ ว่าจะออกมาเป็นอย่างไร อีกหนึ่งข่าวลือครับที่เกิดขึ้นนะฮะ หลังจาก Fox โดน Marvel หรือว่า Disney ซื้อเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอน Doctor Strange in the Multiverse of Madness มันก็มีตัวละคร Professor Charles Xavier แต่ตอนนั้นเป็น Patrick อ้าว Patrick Stewart Patrick Stewart เป็นตอนแก่ไปปรากฏตัวแล้วก็โดน <laughs> แต่นั่นเป็นการประกาศครับว่าอ่ะยังไงใน เอ็ม ซี ยู มี X-Men แน่นอน มันก็เลยมีข่าวลือมาโดยตลอดครับว่า James McAvoy อาจจะโผล่มาในหนัง Marvel สักเรื่องหนึ่ง แล้วพอเควินไฟกีประกาศนะครับว่าเฟสที่ หก เราจะมี Fantastic Four เราจะมี Avengers Kang Dynasty แล้วเราก็จะจบด้วย Avengers The Secret War คนก็อ่านี่ไง ด็อกเตอร์ Professor Charles Xavier จะมาปรากฏตัวใน Avengers Secret War และชาลซาเวียจะมาในรูปโฉมของตัวละครตอนหนุ่มที่แสดงโดยเจมส์แม็กอวอย โอ้อันนี้ก็ลือกันไปเยอะมากครับว่ามีความเป็นไปได้สูงมันจะต้องเกิดสิ่งนี้ขึ้นแน่ๆ จนล่าสุดครับเจมส์แม็กอวอยมีโอกาสไปให้สัมภาษณ์ จี คิว Magazine ครับ ไอ จี คิว ก็ไม่มีปากหนักแล้วครับ ถามทันทีครับว่าเจมส์ที่เขาลือกันว่าอยู่จะไปปรากฏตัวใน Secret War เนี่ย ความจริงเป็นยังไงบ้าง นักข่าวต่างประเทศปัจจุบันเวลาเจอนักแสดงที่จะมีโอกาสได้ร่วมงานหรือว่ามีข่าวลือว่าจะไปร่วมงานกับจักรวาลหนังใหญ่ๆที่ยังไม่เปิดตัวเนี่ย ก็จะโดนโดนถามเรื่องคำถามนี้ตลอดครับเราจะเห็นไอ้พวกสไปเดอร์แมนเก่าเนี่ยโดนถามคำถามโดนถามคำถามนี้เยอะมาก เจมส์แม็กอวอยตอบว่า แน่นอนตอบแบบไม่โกหกไม่ตอแหลเลย ผมยังไม่ได้รับสายจากใครเลยครับเรื่องเนี้ยแต่ แต่ตั้งแต่ไว้นิดนึงบัตร ต่อให้มีใครโทรมาเรื่องนี้นะฉันก็ไม่บอกแกหรอก <laughs> เจมส์แม็กอวอยบอกเอาไว้อย่างนั้นนะครับดังนั้นก็ ถามต่อไปครับนักข่าวสักวันเขาก็จะต้องหลุดกันเราก็จะมาจับแบบ เนี่ยภาษากาย ภาษากายของนักแสดงเวลา อ๋อผม ผมไม่ได้อยู่ในหนังเรื่องนั้นหรอกครับ เออผม ผมไม่ได้อยู่ในหนังเรื่องนั้นหรอกครับนี่โกหกครับเราต้องหัดอ่านพวกนี้เราจะได้รู้ความจริงว่า เรื่องจริงที่มันอยู่ในหัวเขานั่นจริงๆเป็นยังไงกันแน่นะครับ